สวัสดีเช้าวันจันทร์ฮะโอ้โหฝนตกกัน ทำให้ต้นไม้เราดูสดชื่นขึ้นมาทันตาเลย ดูต้น มะม่วงหาวของเรา มีโยกฮะมีโยก อาจจะมีลมบ้าง แต่ว่าดูฮะลูกแดงเต็มต้นเลย สุดยอดเลย แดงเข้มฮะดูฮะ น้าเล็กชอบอย่างนี้แหละที่สะดุดตาก็เลยต้องหามาปลูก เพราะ ลูกของเขาเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะ วันเริ่มงานของพวกเราอีกแล้วนะ หยุดกันมา เสาร์อาทิตย์นะพักผ่อนกันไป ร้อนเหลือเกินนะแต่เมื่อคืนนี่โอ้โชคดีหน่อย ฝนลงฮะนะมีลงมาทำให้ บรรยากาศสวนของเรานี่ชุ่มชื่นเลยฮะเนี่ย โดยเฉพาะดอกบานชื่นเนี่ย ชื่นฉ่ำเลย เนี่ย ดูหลากหลายสี ดอกแก่ดอกอ่อนว่ากันไปฮะ ถึงจะดอกแก่ก็งามดอกอ่อนก็งามนะ ดอก หลายแบบฮะ ชั้นเดียวก็มีหลายชั้นก็มี นะ แล้วก็ความงามของดูดอกฮะดอกไอ้ มะม่วงหาวฮะสีขาวสวยงามฮะ ลูกของเขาแดงเต็มต้นเลยฮะ สีแดงสีชมพู ขาวสลับ สวยฮะนะ เนี่ยปลูกแค่หนึ่งต้นเนี่ย สามารถที่จะ สร้างสีสันนะสร้างความงามให้กับแฟลตของเราแล้วก็ยังเป็น ตัว อาหารที่หลายๆคนก็มาแบ่งปันกันกินนะ เราก็ต้องติดป้ายว่าให้อย่าเก็บกันเยอะเก็บ พอกินนะ ให้คนอื่นกินด้วยนะเราไม่หวงฮะเนี่ย หลายคนมาเก็บก็โพสต์ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นความสุขเป็นน้ำใจของพวกเรา ดอกไม้สวยๆยามเช้าชื่นใจฮะนะ วันนี้คิดว่าคงอากาศดีขึ้นหน่อยนะหลังจากที่เราร้อนทุกวันฮะ เดินไปไหนก็ร้อนมาก มัน แดดมันแรงนะ เดี๋ยวไปดู ลูกแดงๆใกล้ๆลูกแดงแป๊ดเลยใกล้ๆนะเนี่ย เห็นแล้วชื่นใจฮะสวยงามจริง เนี่ยมัน มีน้ำเกาะฮะมีเนี่ย โอ้หลังจากที่แบบ แล้งมานานฮะไม่มีน้ำเกาะเลยเนี่ยวันนี้มีน้ำเกาะโอ้โหเขาคงชื่นใจมากๆเลย นี่ฮะ มะม่วงหาวมะนาวโหไม่หวงสามารถเก็บได้แต่ควรเก็บพอประมาณ แบ่งๆกันทานนะครับนี่แหละฮะ การสื่อสารยุคนี้ยุคของผู้ดีเราฮะนะ เราไม่ต้องไปด่ากันหรอกเราเนี่ย คนเห็นเขาก็ เก็บเขาก็มีวัฒนธรรมมี ความดีเหมือนกันนะฮะ ดูดอกของเจ้า พวงแก้วฮะหรือว่ามังกรคาบแก้วก็สวยงามฮะ พุทธสุภโชคนี่ฮะ ดอกสวยๆแต่ไม่หอม ก็ใบเล็กสวยงามฮะปลูกเป็นไม้ประดับเนี่ย ดูฮะดอกไม้ในสวนเรา สวยๆทั้งนั้นเนี่ย ชุดนี้สีชมพูนะดอกซ้อนด้วย แถมเจอ ดอกเทียนดอกซ้อนด้วยฮะเนี่ยสวยงามนะ มองไปทางไหนมันก็ทำให้จิตใจเบิกบาน เนี่ยแม้แต่สีเขียวของต้น ดาวกระจาย เนี่ยน่าจะเป็นดาวกระจายสีเหลือง อีกไม่นานก็ สีเหลืองสะพรั่งตรงนี้ เนี่ย สวยงามฮะ แม้แต่ไม้ไม่มีใบก็ยังไม่มีดอกก็ยังสวยเลยอย่างเนี่ย เศรษฐีวินสันพวกนี้นะ เพราะมันมีดอกประกอบกับ ดอกของ พุทธรักษาเนี่ยสวยงาม เนี่ยบรรยากาศของแฟลต6เราก็เป็นอย่างนี้แหละฮะเนี่ย ก็หาจิบกาแฟฮะ ชมสวนยามเช้านะ ที่ ได้ รับฝนกันชื่นฉ่ำนะ เนี่ย เป็นไง ดูใบเขียวงามเลย อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟกัน ชม ธรรมชาติชมสวนกันหลังจาก ที่ฝนตกนะเราเห็นใบไม้เปียก อย่างเงี้ยใบไม้ชุ่มอย่างเงี้ยโอ้โห ดินชุ่มหญ้าชุ่มมีความสุขครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ